ภาพที่เห็นนี้ก็คือวิธีการตรวจสอบความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ และนี่ก็คือประเก็นฝาสูบ ประเก็นฝาสูบก็คือชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งที่อยู่ระหว่างเสื้อสูบก็คือ ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านล่าง และอีกชิ้นส่วนหนึ่งก็คือประเก็น ลำดับถัดมาก็จะเป็นฝาสูบ ซึ่งชิ้นส่วน3ส่วนนี้3อย่างนี้มีประเก็นขั้นอยู่ระหว่างกลาง สาเหตุก็เนื่องจากว่าประเก็นฝาสูบนั้นติดตั้งไว้เพื่อเป็นซีล หรือป้องกันการรั่ว เพราะว่าการรั่วไหลของกำลังอัดในกระบอกสูบนั้น มักจะเกิดขึ้นอย่างเสมอและรุนแรงถ้าไม่มีประเก็นตัวนี้ เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน ลูกสูบก็จะมีการอัดตัวของอากาศเราเรียกว่าส่วนผสมระหว่างน้ำมันและอากาศนั่นเองทำให้ความดันภายในกระบอกสูบนั้นเกิดขึ้นได้บริเวณของลูกสูบ ดังนั้นแรงดันของอากาศผสมกับน้ำที่พุ่งออกมาทางช่องของฝาเติมหม้อน้ำนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างเดี๋ยวลองไปฟังกันครับ สิ่งแรกที่เป็นไปได้ก็คือ การเกาะตัวหรือว่าการยึดตัวของเสื้อสูบซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่อยู่ด้านล่าง และถัดมาก็ประเก็น และถัดมาต่อไปก็คือส่วนที่เป็นฝาสูบสามสิ่งนี้ก็จะยึดติดกัน และการยึดติดกันนั้นก็จะเปรียบเสมือนกระจกที่วางแนบเพราะฉะนั้นการวางแนบนั้น จะต้องไม่มีช่องทางของอากาศ ที่สามารถเล็ดลอดจากสูบที่1ไปหาสูบที่2สูบที่2เล็ดไปหาสูบที่3และสุดท้ายสูบที่3เล็ดลอดไปหาสูบที่4นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาการทำงานของเครื่องยนต์ตลอดเวลา สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น ช่องทางของน้ำ ช่องทางของน้ำมันเครื่อง ก็จะเป็นช่องทางของใครของมัน การไหลวนนั้นก็จะไหลวนของใครของมันจะไม่ไหลวนเข้ามาผสมกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่การไหลวนเข้ามาผสมกันนั้น หมายถึง แรงอัดของกำลังอัดในลูกสูบดังภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้น มีการเดินทางไปตามช่องน้ำ เดินทางไปตามโพรงต่างๆที่อยู่ในเสื้อสูบ แล้วเดินทางไปยังท่อน้ำคือท่อเส้นนี้ ท่อล่างและ ท่อบนคือท่อนี้ แล้วไปออกยังฝาหม้อน้ำนั่นเองนั่นคือแรงดันที่เกิดจาก การอัดตัวที่รั่วไหลจากกระบอกสูบนั่นเอง วิธีการรั่วไหลที่อาจเป็นไปได้ก็คือ 1. ประเก็นฝาสูบนั้น ฉีกขาด ระหว่างรอยต่อ หรือ ประเก็นฝาสูบนั้นไม่มีคุณภาพ ประเก็นที่มีคุณภาพต้องเป็นประเก็นที่ทำจากวัสดุที่เป็นเหล็กนี่คือประเก็นที่ทำจากเหล็ก ส่วนประเก็นแผ่นที่2ที่ผมให้ดูนั้นไม่ใช่ประเก็นที่ทำจากเหล็ก แต่เป็นประเก็นที่เราเรียกว่า ประเก็นทนไฟ ก็จะเป็นลักษณะของวัสดุที่มีความ อย่างที่เห็นนี้ก็ ไม่ทนทาน นั่นคือที่มาของประเก็นนั้นแตกหักได้ นี่ก็คือฝาสูบ ฝาสูบก็จะมีช่องต่างๆเป็นโพรงต่างๆฝาสูบนั้นก็จะยึดติดกับ เสื้อสูบ และก็จะมีประเก็นขั้นกลางเพราะฉะนั้น การก่งของฝาสูบนั้นก็เกิดจากความร้อนสูง ความร้อนสูงที่ว่านี้ก็คือ การปล่อยให้น้ำนั้นแห้ง การแห้งของน้ำนั้นหรือการที่เกิดน้ำนั้นเกิดความร้อนขึ้นได้สูง ทำให้ชิ้นส่วนที่ประกอบติดกันนี่คือฝาสูบซึ่งประกอบอยู่ด้านบน แล้วเกิดความร้อนทำให้ประเก็นที่อยู่รอยต่อระหว่าง เสื้อสูบนี่คือเสื้อสูบ และนี่คือฝาสูบ ตรงนี้ก็จะเป็นประเก็นฝาสูบ ที่เชื่อมต่อกันเพื่อป้องกันการรั่วนั้น บางครั้งก็จะเกิดการก่งตัวของฝาสูบ ทำให้ฝาสูบนั้น มีการก่ง และในบางกรณีรถยนต์บางคันฝาสูบนั้นก็จะเป็นเหล็กทำให้เหล็กนั้นเกิดการแตกร้าว การแตกร้าวของเหล็กทำให้น้ำนั้น ก็จะไหลไปผสมกันกับ กำลังอัดของลูกสูบนั่นเอง นั่นคือที่มาของน้ำดัน ที่ออกตรงฝาหม้อน้ำประเก็นฝาสูบนั้นเป็นวัสดุที่ออกแบบมาให้เกิดการยุบตัวได้ในการประกอบ ความหมายของการยุบตัวหมายถึง จากรูปภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คือมีรอยนูน รอยบุ๋ม การยุบตัวหมายถึงเวลาเราขันฝาสูบยึดติดกับเสื้อสูบนั้น เหล็กก็จะสัมผัสติดกันอย่างแน่นหนาทำให้ อุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่เป็น ประเก็นนั้นเกิดการ ยุบตัวเพื่อให้เกิดการแนบสนิทกับวัสดุ ที่เรากำลังประกอบเข้าไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น การที่ น้ำดันออกที่ฝาหม้อน้ำนั้น บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้อง ฝาสูบ หรือประเก็นนั้นชำรุดเสียหายเสมอไปเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้น้ำนั้นดันออกฝาหม้อน้ำได้นั่นก็คือ ฝาสูบนั้นผุ ฝาสูบผุนั้นส่วนมากแล้วก็จะเกิดขึ้นกับรถยนต์ที่มีอายุการใช้งาน 20 หรือ 30 ปี เนื่องจากว่าฝาสูบนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่มีโพรงต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นโพรงที่ว่านี้ได้ถูกกัดกร่อน ด้วยน้ำที่ บางครั้งอาจจะเป็นน้ำที่ร้อนบางครั้งก็จะเป็นน้ำที่เย็น เนื่องจากว่าน้ำนั้นมีส่วนผสมของอากาศทำให้เกิดออกซิเจน การเกิดออกซิเจนในทั้งหมด ที่อยู่ในกระบวนการเผาไหม้นั้น ทำให้ฝาสูบนั้นมีการผุกร่อนได้ เพราะฉะนั้นการผุกร่อนก็สามารถทำให้กำลังอัดของเครื่องยนต์นั้น เล็ดลอดไปหากันได้จากสูบนี้ไปหาสูบนี้หรือจากสูบนี้เล็ดลอดไปหาช่องทางของน้ำมันเล็ดลอดไปหาช่องทางของน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการที่น้ำดันได้นั้นบางครั้งก็ประกอบกันด้วยหลายเหตุผล สาเหตุถัดมาที่ทำให้น้ำดันออกฝาหม้อน้ำได้นั่นก็คือ ห้องเผาไหม้นั้นแคบลง จากที่ผมชี้ให้ดู4ช่องนี้ก็คือห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์แคบลงนั้น จะโดยจุดประสงค์ใดของเจ้าของรถก็ตามก็คือการปาดฝาสูบออกทำให้ห้องเผาไหม้นั้นแคบลง การที่ห้องเผาไหม้นั้นแคบลงทำให้แรงอัดของกระบอกสูบในกระบวนการดูดอัดระเบิดคายของเครื่องยนต์4จังหวะนั้น อัดตัวอย่างรุนแรงทำให้ความร้อนนั้นเกิดขึ้นได้เร็ว เมื่อความร้อนเกิดขึ้นได้เร็วก็ส่งผลกระทบไปยังน้ำหล่อเย็นที่อยู่ตามโพรงต่างๆ ทำให้น้ำนั้นร้อนเร็วขึ้นเพราะฉะนั้น การที่น้ำร้อนเร็วขึ้นนั้นมีผลทำให้น้ำนั้น ดันออกที่ฝาหม้อน้ำได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าความร้อนนั้น เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง แล้วยิ่งไปกว่านั้นสำหรับเครื่องยนต์หรือรถยนต์ที่มีการ จุดระเบิดด้วยระบบการเสียบจานจ่าย การที่น้ำร้อนขึ้นเร็วนั้นเกิดจากการตั้งจังหวะการจุดระเบิดนั้นให้ไฟแก่ขึ้น ทำให้จังหวะการจุดระเบิดที่มีประกายไฟออกตรงหัวเทียนนั้น จุดระเบิดล่วงหน้าก่อนที่ มันจะเป็นไปได้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการตั้งไฟแก่ของเครื่องยนต์นั้นก็สามารถทำให้เครื่องยนต์นั้นสามารถร้อนได้เช่นกัน อีกวิธีการหนึ่งที่ท่านสามารถสังเกตรถยนต์ของท่านได้ด้วยตัวของท่านเองนั่นก็คือ เมื่อรถยนต์ของท่านนั้นจอดไว้ที่บ้านหรือที่ทำงานก็ตามเมื่อมีอุณหภูมิเย็นลงอย่างค่อนข้างจะ มากก็คือด้วยการเปิดฝาหม้อน้ำออกดู รถยนต์ที่ปกตินั้นจะไม่มีเสียงลมออกที่ฝาหม้อน้ำเมื่อท่านเปิดฝาหม้อน้ำออกนั้นไม่มีเสียงลมแต่ถ้ามีเสียงลมดังฟึด พุ่งออกมาแสดงว่าให้สันนิษฐานว่า แรงอัดต่างๆนั้นสามารถรั่วไหลเข้ามาสะสมไว้ที่หน้าหม้อน้ำเพื่อจะรอวัน ปะทุออกมานั่นเอง นั่นคือเหตุผลถัดมา อาการถัดมาที่สามารถทำให้น้ำมันดันออกฝาหม้อน้ำได้และน้ำแห้งในที่สุดนั่นคือปลอกสูบ ปลอกสูบนี้จะมีใช้ในรถยนต์ที่เป็นรถกระบะหรือรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปลอกสูบนั้นเกิดการร้าว จะเป็นจุดใดก็ตามที่เกิดการร้าว การร้าวนั้น ก็จะทำให้น้ำนั้นไหลไปปะปนกันกับสูบอื่นๆซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนาของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นการร้าวของปลอกสูบนี้ ก็ทำให้ลมหรืออากาศที่อัดตัวของภายในเครื่องยนต์นั้น ไหลไปสะสมที่หม้อน้ำได้เช่นกันนั่นคือเหตุผลถัดมา อาการข้างเคียงต่อไปนี้ที่ผมจะพูดนั้นเป็นอาการที่เกิดจากน้ำนั้นดันออกจากฝาหม้อน้ำ แล้วทำให้เครื่องยนต์นั้นร้อนเพราะฉะนั้นอาการที่เครื่องยนต์ร้อนนั้น สิ่งต่อไปนี้ก็จะเกิดขึ้นกับรถยนต์ของท่าน นั่นก็คือ แอร์นั้นจะไม่เย็น เนื่องจากว่าในรถยนต์รุ่นใหม่ๆนั้น หลายรุ่น เมื่อความร้อนของเครื่องยนต์นั้นสูง ทำให้ระบบกล่องนั้นเกิดการตัดวงจรของระบบปรับอากาศออก สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าระบบปรับอากาศนั้นจะใช้สารทำความเย็นเป็นตัวกลาง ในการสร้างความเย็น เมื่อไหร่ก็ตามที่ความร้อนของสารตัวกลางนี้มีความร้อนขึ้นสูง อาจทำให้ท่อนั้นเกิดการระเบิดได้เพราะฉะนั้นเป็นการป้องกันที่ให้ระบบปรับอากาศนั้นมีความปลอดภัย นั่นเอง และอีกเช่นกันสำหรับรถยนต์หลายๆรุ่นที่ไม่ใช่รถยนต์รุ่นใหม่ แอร์ก็ไม่เย็นได้เช่นกันถ้าเกิดความร้อนหรือ น้ำรั่วไหลออกจากจุดใดจุดหนึ่งของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์นั้นร้อนได้นั่นเอง ถัดมาก็คืออัตราเร่งของเครื่องยนต์นั้นลดลงสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าในเครื่องยนต์ทุกๆเครื่องยนต์นั้นก็จะมีสารหล่อลื่นบรรจุอยู่ก็คือน้ำมันเครื่องนั่นเอง ทำไมถึงอัตราเร่งลดลงก็เนื่องจากว่าชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นลูกสูบแหวนลูกสูบ ชิ้นส่วนต่างๆนั้นเกิดการ เคลื่อนที่ขึ้นเคลื่อนที่ลง ทั้งเคลื่อนที่ในแนวตั้งและในแนววงกลมนั้นเกิดการเสียดสีของวัตถุต่างชนิดกัน นั่นเองทำให้เกิดการเร่งไม่ออกเนื่องจากว่าชิ้นส่วนนั้นหมุนด้วยความฝืด เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องตกใจ ท่านให้ท่านนั้นจอดรถอยู่ข้างทางแล้วผ่านไป2 ชั่วโมง หรือถ้าเป็นไปได้จอดนานยิ่งดีแล้วให้ท่านทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่แล้วไปต่อ แต่ถ้าเครื่องยนต์ของท่านนั้นสตาร์ทไม่ติดหลังจากจอดพักแล้ว1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงนั่นหมายความว่ารถยนต์ของท่านนั้นอาจเป็นไปได้ที่วาล์วนั้นเกิดการรั่ว วาล์วรั่วเกิดจากความร้อนนั้นขึ้นสูง เป็นไปได้ที่บ่าวาล์วนั้นเกิดการขยายตัวหรือหุบหรือทรุดตัวทำให้ วาล์วกับบ่าวาล์วนั้นปิดไม่สนิททำให้กำลังอัดของเครื่องยนต์นั้นเกิดการรั่วไหล ซึ่งเป็นที่มาของเครื่องยนต์นั้นสตาร์ทไม่ติดขณะเครื่องยนต์ร้อนจัด วิธีการป้องกันไม่ให้หม้อน้ำนั้นหรือไม่ให้น้ำนั้นดันออกที่ฝาหม้อน้ำ หรือไม่ให้เครื่องยนต์นั้น ชำรุดเสียหายด้วยอาการน้ำดันก็คือ ให้ท่านขันฝาสูบนี้ อาจเป็นไปได้ประมาณ 100,000 กิโล อาจจะเร็วกว่านั้น ก็คือขันฝาน็อตฝาสูบ ด้วยการขันด้วยประแจปอนตามค่ามาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตของรถยนต์รุ่นนั้น ขันให้แน่นเพื่ออะไร เพื่อให้ประเก็นฝาสูบ ที่ยึดอยู่ในระหว่างกลางระหว่างฝาสูบและเสื้อสูบนั้นเกิดการสนิทแนบแน่น การแนบแน่นนั้นทำให้ ส่วนผสมที่เกิดจากการอัดตัวของอากาศ ไม่สามารถเล็ดลอดหรือรั่วไหลไปตามช่องทางของน้ำหรือช่องทางของน้ำมันเครื่องซึ่งเป็นที่มาของ ฝาหม้อน้ำนั้นมีคราบน้ำมันเครื่อง ฝาหม้อน้ำนั้นมีแรงดันของลมออกมานั่นเองนั่นก็คือการตรวจเช็ค ขาน็อตฝาสูบ วิธีการป้องกันไม่ให้น้ำดันออกฝาหม้อน้ำหรือว่าน้ำดันออกจากเครื่องยนต์นั้น วิธีถัดมาก็คือดูแลพัดลมนั้นให้ทำงานได้อย่างปกตินั่นเอง เพราะว่าถ้าพัดลมทำงานไม่ปกติหรือพัดลมไม่ทำงานหรือพัดลมหมุนช้าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำในหม้อน้ำนั้นดัน หรือทำให้น้ำในหม้อน้ำนั้นเกิดความร้อนสูงสะสมจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำมีความร้อนสูงจะส่งผลให้ประเก็นฝาสูบหรือส่วนประกอบต่างๆอื่นเช่นท่อน้ำหรือวาล์วน้ำนั้นเกิดการชำรุดเสียหายซึ่งเป็นที่มาของอาการเครื่องยนต์นั้นร้อนจัด สำหรับพัดลมรถยนต์บางท่านนั้นก็จะเป็นพัดลมแบบฟรีปั๊มนี่คือลักษณะพัดลมของฟรีปั๊ม ด้านในของฟรีปั๊มนั้นจะเป็นสารซิลิโคนสารซิลิโคนนี้ทำงานเชื่อมต่อใบพัดลมนั้นด้วยความหนืดของความร้อนในห้องเครื่องยนต์นั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่สารซิลิโคนนั้นใช้งานไปนาน ทำให้สารซิลิโคนนั้นหมดอายุหรือแห้ง วิธีการก็คือเราต้องเอารถของท่านนั้นขับไปที่ร้านหรือศูนย์บริการ ให้เขาทำการเติมสารซิลิโคนนี้เข้าไปทำให้เกิดความหนืด วิธีการสังเกตง่ายๆเมื่อพัดลมฟรีปั๊มทำงานไม่เต็มที่นั่นก็คือให้ท่านดับเครื่องยนต์ การดับเครื่องยนต์นั้นพัดลมฟรีปั๊มจะต้องหยุดหมุนหลังจากเครื่องยนต์นั้นดับ ในระยะเวลา ไม่ถึง 2-3 วินาที แต่ถ้าพัดลมฟรีปั๊มของท่านนั้น ดับเครื่องยนต์แล้วยังหมุนต่อไปเป็นนาทีหรือ 2 นาที แสดงว่านั่นคือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความร้อนของรถยนต์ของท่านนั้นเกิดขึ้นสูงได้นั่นเอง วิธีการถัดมาที่ทำให้ รถยนต์ของท่านนั้นน้ำไม่ดัน ก็คือวิธีการดูแลหม้อน้ำนั้นอย่าให้อุดตัน จากหม้อน้ำที่เห็นนี้ก็จะมีตะกรันหินปูนนั้นเกาะอยู่เต็มไปหมด นั่นหมายความว่าการไหลวนของน้ำในระบบหล่อเย็นนั้นไหลได้ไม่ดีไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ป้องกันไม่ให้น้ำดันออกฝาหม้อน้ำซึ่งเป็นความร้อนสะสมหลายวันหลายเดือนอาจจะหลายปี นั่นก็คือการเติมสารหล่อเย็นเข้าไปเพื่อป้องกันตะกรันหินปูนที่เกิดขึ้นในหม้อน้ำนั่นเอง วิธีการถัดมาที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ของท่านนั้น มีน้ำดัน นั่นก็คือ การตรวจสอบวาล์วน้ำว่าทำงานปกติดีหรือไม่ ด้วยการหันหน้าเข้าเครื่องยนต์ รถยนต์บางท่านก็จะมีหม้อฝาก็จะมีฝาหม้อก็จะมีท่อน้ำอยู่ฝามือ รถยนต์บางท่านก็มีท่อน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือ เพราะฉะนั้นท่อน้ำก็มีอยู่สองเส้น เส้นหนึ่งอยู่ด้านบน และอีกเส้นหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่าง ด้านล่าง นี่คือเส้นท่อล่างเป็นน้ำเข้าเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านขับรถไปสักระยะหนึ่ง50หรือ100กิโล ให้ท่านจับดูท่อน้ำท่อบนนั้น เป็นน้ำที่ออกจากเครื่องยนต์จะต้องร้อน และท่อน้ำด้านล่างที่จะเข้าเครื่องยนต์ ก็จะร้อน พอๆกัน ที่ผมพูดว่าพอๆกันนั้นก็เนื่องจากว่าน้ำที่เข้าเครื่องยนต์นั้นจะต้องเป็นน้ำที่ถูกระบายความร้อน ซึ่งอยู่หน้าหม้อน้ำโดยพัดลม และส่วนหนึ่งก็ถูกระบายความร้อนโดยลมปะทะข้างหน้า แล้วไหลแลกเปลี่ยนความร้อนจากหม้อน้ำ ไหลสู่เครื่องยนต์ เพราะฉะนั้น ท่อสองท่อนี้จะต้องมีอุณหภูมิที่ร้อนเหมือนกัน ถ้าจับจากความรู้สึก แต่ในความเป็นจริงแล้วท่อล่างจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่านิดหน่อย